สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูฝ้ายในวิชา คณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะที่คุณครูสอนเรื่องการอ่านเครื่องชั่งนะคะจากค่ากิโลกรัม นะคะ เปลี่ยนให้เป็น ขีดหรือจากค่าขีดเปลี่ยนเป็นกิโลกรัม ไม่ทราบว่าใครทำได้แล้วบ้างเอ่ยอ่านั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แครอทหนึ่งหัว ให้ดูที่เข็มนะคะว่าเข็มผ่านเลขอะไรมาบ้างอ่าผ่านแค่เลขศูนย์ใช่ไหมคะ ถึงเลขหนึ่งหรือยังเอ่ย ยังไม่ถึงแปลว่าแครอทนี้หนักเท่าไหร่คะอ่าให้นับที่ขีดนะคะ จากขีดนี้เป็นขีดแรก หนึ่งขีด สองขีด สามขีด และ สี่ขีด ปลายเข็มอยู่ที่ ขีดที่สี่นะคะ จึงบอกได้ว่าแครอทหนักสี่ขีดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ อ่าอันนี้ใครทราบบ้างเอ่ยว่ามันคืออะไร เขาคือมะเขือม่วงนะคะอ่า ดูซิว่าปลายเข็มผ่านเลขอะไรมาบ้างคะ ผ่านมาแค่เลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งหรือยังคะ อ่ายังไม่ถึงเลขหนึ่งเลยเอามาดูค่ะว่าหนักเท่าไหร่ อ่าเริ่มหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดนะคะ ถึงอยู่ที่ขีดที่ห้านะคะ จึงบอกได้ว่ามะเขือม่วงหนัก ห้าขีดนั่นเองค่ะ หรือบอกได้อีกอย่างว่าอะไร มะเขือม่วงหนักครึ่งกิโลกรัมก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอ่ามันคือมะเขือเปราะนั่นเองนะคะ ลองมาดูค่ะว่ามะเขือเปราะลูกเท่านี้นะคะสี่ลูกนะคะ เวลาชั่งมาแล้วหนักเท่าไหร่อ่าก่อนอื่นดูที่ปลายเข็มค่ะว่าผ่านเลขอะไรมาบ้างอ่าเขาดีดผ่านเลขศูนย์มานะคะ ถึงเลขหนึ่งไหม ไม่ถึงเลขหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นผ่านอะไรมาบ้างคะอ่าหนึ่งขีดสองขีดนะคะ มะเขือเปราะหนักเท่าไหร่คะ อ่าหนักแค่สองขีดค่ะ อันนี้มันจะง่ายเนาะเพราะถ้าสมมติเราดูนับแค่ขีดที่ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะมาดูนะคะผักกาดขาวนะคะสองหัวนะว่ามันหนักเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นดูค่ะว่าเข็มผ่านเลขอะไรมาบ้างอ่าผ่านศูนย์กิโลกรัมผ่านเลขหนึ่งแปลว่าหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะหนึ่งกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดสองขีดสามขีด จึงบอกได้ว่า ผักกาดขาวหนัก หนึ่งกิโลกรัมสามขีด หรือพูดอีกอย่างว่าอะไรคะ ผักกาดขาวหนักเท่าไหร่คะ อ่าหนึ่งกิโลกรัมมีอยู่สิบขีดถูกไหมสิบขีดบวกอีกสามขีดเป็นเท่าไหร่คะสิบบวกสามกลายเป็นอ่าสิบสามขีดนั่นเองค่ะไม่ยากนะจากศูนย์มาสิบ ศูนย์มาถึงหนึ่งนะคะนับเป็นสิบนะคะถูกไหม เป็นสิบ สิบบวกอีกสามกลายเป็นสิบสามนะคะ ต่อค่ะหอมใหญ่ค่ะใครทานบ้างเอ่ยหลายคนไม่ทานนะคะเพราะมันฉุนแต่จริงมันมีประโยชน์กับร่างกายเรามากเลยนะคะอ่ามาดูค่ะว่าหอมใหญ่เนี้ยหนักเท่าไหร่ดูค่ะผ่านเลขอะไรมาบ้างป้ายเข็มผ่านเลขศูนย์มาถึงเลขหนึ่งไหมคะ ไม่ถึงเลขหนึ่งเลยค่ะเพราะนั้นแปลว่าหนักเป็นขีดแน่นอนไม่ถึงกิโลกรัมอ่ามานับขีดกันค่ะหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดแล้วก็หกขีดนะคะจึงบอกได้ว่าหอมใหญ่หนักหกขีดค่ะ ต่อไปค่ะรู้จักไหมเอ่ยว่าคืออะไรแพงมากๆอะไรคะ ผักชีนั่นเองค่ะผักชีมาดูซิผักชีหนักเท่าไหร่คะผักชีผ่านเลขอะไรมาบ้าง ผ่านเลขศูนย์มาเองเพิ่งดีดมาดีดเข็มมาแค่นิดเดียวเองเลยนะคะ อ่าได้เท่าไหร่เอ่ย อ่าหนึ่งขีดจึงบอกได้ว่าผักชีหนักหนึ่งขีดค่ะ ต่อไปค่ะใครรู้จักบ้างเอ่ย พริกหวานนะคะที่เขาหั่นบางๆนะคะใส่บนพิซซ่านะคะอ่ามาดูค่ะว่าพริกหวานนี้หนักเท่าไหร่ อ่ามาดูที่ปลายเข็มก่อนผ่านเลขอะไรมาบ้างผ่านศูนย์มาถึงหนึ่งไหมคะยังไม่ถึงถ้ายังไม่ถึงหนึ่งนะคะนับเป็นขีดค่ะเริ่มนับ หนึ่งขีดสองขีดสามขีดซึ่งบอกได้ว่าพริกหวานหนักสามขีดค่ะ ต่อไปค่ะบรอกโคลีของเรานะคะบรอกโคลี ผ่านเลขอะไรมาบ้างคะดูเข็มผ่านศูนย์แล้วก็ผ่านหนึ่งมาด้วยค่ะผ่านหนึ่งมานิดนึงนะคะนับต่อนะคะหนึ่งกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ อ่าเข็มเจอขีดแรกเลยหลังเลขหนึ่งจึงบอกได้ว่าบรอกโคลีหนักหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดใช่ไหมคะหรือ พูดอีกอย่างว่าอะไรหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะสิบขีดสิบขีดบวกกับอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ อ่ากลายเป็นสิบเอ็ดขีดค่ะจึงบอกได้ว่าบรอกโคลีหนักหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดหรือหนักสิบเอ็ดขีดก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะเราจะเปรียบเทียบของสองสิ่งถ้าเราจะเปรียบเทียบของสองสิ่งเราต้องทำให้หน่วยของของทั้งสองสิ่งนั้นเหมือนกันเช่นเราจะเปรียบเทียบเอ่อแอปเปิลสองกิโลกับส้มหนึ่งกิโลกรัมนี้นะคะหน่วยกิโลกรัมเหมือนกันเราสามารถเปรียบเทียบได้แต่ถ้าจะบอกว่าทุเรียนหนึ่งทุเรียนสองกิโลกรัม ส้มสามขีดเห็นไหมคะหน่วยไม่เหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งเป็นหน่วยกิโลกรัมอีกฝั่งหนึ่งเป็นหน่วยขีดเราไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอ่ะอย่างแรกเลยผักชีหนักเท่าไหร่คะ อ่าเมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วคะผักชีหนักแค่หนึ่งขีดค่ะส่วนมะเขือม่วงหนักเท่าไหร่คะ มะเขือม่วงหนักห้าขีดค่ะจะเปรียบเทียบกันให้นำเลขสองตัวมาทำไมกันคะจำได้ไหม นำเลขสองตัวมาทำไมกันลบกันเนาะโอเคเรารู้แล้วว่านำเลขสองตัวนี้มาลบกันอ่ามาดูก่อนครูฝ้ายสอนแล้วถ้าเป็นประโยคข้อความอย่างนี้นะคะให้เขียนตัวเลขไว้ข้างบนข้อความนั้นเราจะได้เปรียบเทียบง่ายๆ อ่ามาดูบรรทัดแรกค่ะผักชีจุดๆมะเขือม่วง ผักชีจุดๆมะเขือม่วงหมายความว่าไง ผักชี หนึ่งใช่ไหมคะ มะเขือม่วงห้า หนึ่งทำไมกว่าห้าคะ หนึ่งเบากว่าห้าหรือน้อยกว่าห้าถูกไหมเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าผักชี เบากว่ามะเขือม่วงใช่ไหมคะคราวนี้มันเบากว่ากันเท่าไหร่ล่ะ ทำไมคะนำเลขสองตัวมาทำไมกันคะ อ่านำมาอะไรลูก ให้นำมาลบกันค่ะห้าลบหนึ่งได้เท่าไหร่คะ ห้าลบออกหนึ่งเหลือสี่ค่ะ อ่า ต่อไปค่ะบรรทัดที่สองเหมือนเดิมเจอประโยคใช่ไหมคะให้เขียนตัวเลขไว้บนข้อความนะคะมะเขือม่วงหนักห้าขีด ใส่ห้า ผักชีหนึ่ง ห้ามันทำไมกว่าหนึ่งลูกห้ามันมากกว่าหนึ่งเพราะนั้นจึงบอกว่าห้ามันหนักกว่าหนึ่งใช่ไหมคะมะเขือม่วงหนักกว่าผักชี แล้วห้ากับหนึ่งมันต่างกันเท่าไหร่คะเหมือนเดิมเลยห้ากับหนึ่งนำมาลบกันห้าลบออกหนึ่งเหลือสี่ เห็นไหมคะมันจะต้องตอบสี่เหมือนกันนะถ้าเป็นของสองสิ่งอะ ถ้าเป็นของสองสิ่งที่เหมือนกันโอเคไหมคะตอบสี่เหมือนกันไปตัวอย่างถัดไปค่ะ อ่าคราวนี้เราจะเปรียบเทียบผักกาดขาวกับหอมใหญ่นะคะมาดูผักกาดขาวค่ะว่าผักกาดขาวหนักเท่าไหร่คะ ผักกาดขาวหนักหนึ่งกิโลกรัมสามขีดค่ะหอมใหญ่ล่ะคะ หอมใหญ่หนักหกขีดคราวนี้หนูดูค่ะว่าหน่วยมันเหมือนกันไหมอันนี้หน่วยกิโลกรัมกับสามขีดอันนี้หน่วยหกขีด หน่วยเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนค่ะตรงผักกาดขาวนั่นเองผักกาดขาวคุณไม่เหมือนเพื่อน ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนใครให้เหมือนกันคะเปลี่ยนผักกาดขาวนะคะให้เหมือนหอมใหญ่นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นจากหนึ่งกิโลกรัมสามขีดบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเท่าไหร่คะ อ่าบอกได้อย่างหนึ่งว่าผักกาดขาวหนักสิบ สามขีดถูกไหมคะ ครูฝ้ายเขียนเลขสามไม่สวยเลย เอาใหม่นะ สิบสาม ถือว่าสวยนะคะ โอเค วันนี้ไม่ได้เอาปากกามา อ่า ไปสิบสามนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยเหมือนกันละ ผักกาดขาวหนักหนึ่งกิโลกรัมสามขีด หรือสิบสามขีดก็ได้นะคะ สิบสามขีดกับหกขีด เราจะนำมาเปรียบเทียบกัน อ่า เปรียบเทียบแล้วครูฝ้ายบอกว่าไง ให้เขียนเลขไว้ข้างบนข้อความใช่ไหมคะ ผักกาดขาวหนักเท่าไหร่คะ สิบสาม หอมใหญ่หนักเท่าไหร่คะ หก ครูฝ้ายเขียนรอไว้เลยนะ หอมใหญ่หก ผักกาดขาวสิบสาม เราเขียนเลขไว้เราจะเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้น โอเค คราวนี้มาดูค่ะ สิบสามกับหก สิบสามกับหก สิบสามมันทำไมกว่าหกคะ สิบสามมันมากกว่าหกจึงบอกได้ว่าผักกาดขาวทำไมหนักกว่าหอมใหญ่ค่ะ เอ๊ะ แล้วมันต่างกันเท่าไหร่คะ ระหว่างผักกาดขาวกับหอมใหญ่ เราก็เอาสิบสามทำไมคะ สิบสามลบหก ถูกไหมคะ อ่า กำมือค่ะ ชูสิบสามนิ้วไม่ได้ เพราะฉะนั้นใช้วิธีนับกำมือนะคะ นับเลขน้อยไปหาเลขมาก หก แล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เท่าไหร่คะ น่า ต่างกันอยู่เจ็ดขีดนั่นเอง เห็นไหมคะ หน่วยจะต้องเป็นขีดนะคะ ต่อไปค่ะ หอมใหญ่หก ผักกาดขาวสิบสาม หอมใหญ่ทำไมกว่าผักกาดขาวคะ อ่า หอมใหญ่เบากว่าผักกาดขาวค่ะ ต่างกันเท่าไหร่คะ เขานำเลขสองตัวมาลบกัน หก สิบสาม ลบกันจึงเป็นเจ็ดเหมือนกันค่ะ ทันไหมเอ่ย เข้าใจนะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ มาดูค่ะ ผักชีหนักเท่าไหร่คะ เฉลยจะไวเดี๋ยวนะลูก ผักชีหนัก อ่า ห้าขีดค่ะ มะระหนักกี่ขีดคะ อ่า เลยหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดกลายเป็นสิบเอ็ดขีดนะคะ ฟักเขียวถึงเลขหนึ่งไหมคะ ไม่ถึงนะคะ ได้เพียงเจ็ดขีดนะคะ สังเกตนะว่าเวลาเราเปรียบเทียบของเห็นไหมว่าเขาจะใช้หน่วยทำไมคะ ที่เหมือนกันนะลูกนะ ต่อไปค่ะ มาดูค่ะ ฟักเขียวเท่าไหร่คะ ฟักเขียวเลขห้านะคะ ผักชี อ๋อ ฟักเขียวเจ็ด เอาใหม่ ฟักเขียวเจ็ด ผักชีห้า โอเคนะ เพราะฉะนั้นฟักเขียวมันทำไมกว่าผักชีคะ ฟักเขียวมัน อ่า หนักกว่า หนักกว่าเท่าไหร่คะ นำเจ็ดกับห้ามาลบกันได้สองนะคะ เพราะฉะนั้นสองขีด ต่อไปค่ะ ผักชี ทำไมกว่าฟักเขียวคะ อ่า ตรงข้ามกันจากฟักเขียวหนักกว่าผักชีก็เปลี่ยนเป็นผักชีเบากว่าฟักเขียวนะคะ นำเลขสองตัวมาทำไมกันคะ เปรียบเทียบก็คือลบกัน เพราะฉะนั้นเจ็ดลบห้าได้เป็นสองขีดนะคะ ต่อไปค่ะ มะระนะคะ มะระสิบเอ็ด ผักชีเท่าไหร่คะ ผักชีห้า ครูเขียนไม่ถนัดเลย สิบเอ็ดกับห้า โอเค มองให้เป็นเลขห้านะคะสิบเอ็ดกับห้าโอเค สิบเอ็ดทำไมกว่าห้าคะสิบเอ็ดมันหนักกว่าห้าเพราะนั้นเอาสิบเอ็ดกับห้ามาทำไมกันคะสิบเอ็ดกับห้านำมาลบกันค่ะจะได้รู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่สิบเอ็ดลบห้าได้เท่าไหร่ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะตอบ หกค่ะ ดังนั้นมะระหนักกว่าผักชีกลับใหม่ก็กลายเป็นอะไรคะผักชีเบากว่ามะระค่ะในเท่าไหร่คะต่างกันหกขีดนะคะข้อสุดท้ายค่ะฟักเขียวกับมะระฟักเขียวเจ็ด มะระสิบเอ็ด เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเจ็ดทำไมกว่าสิบเอ็ดคะเจ็ดเบากว่านะคะเพราะฉะนั้นเอาสิบเอ็ดกับเจ็ดนำมาลบกันเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะสี่ค่ะสิบเอ็ดลบเจ็ดได้สี่กลับกันค่ะมะระทำไมกว่าฟักเขียวคะอ่าก็กลายเป็นมะระหนักกว่าฟักเขียว ได้สี่ขีดนะถูกหมดเลยไหมเอ่ย ต่อค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเขาบอกว่าอ่านน้ำหนักเติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกและเขียนกากบาทผิดหน้าข้อความที่มันผิดมาดูรูปแรกค่ะถั่วแดงนะคะหนักเท่าไหร่คะอ่าชี้ที่เลขหนึ่งพอดีเลยไม่ใช่ตอบหนึ่งขีดนะเขาถามเป็นขีดตอบอะไรคะหนึ่งกิโลกรัมมีกี่ขีด อ่าสิบขีดค่ะเติมสิบลงไปต่อไปค่ะมะเขือพวงหนักเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง อ่าได้แค่สองขีดและหน่อไม้หนักเท่าไหร่คะ เลยเลขหนึ่งมาแล้วหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดหนึ่งกิโลกรัมสองขีดหนึ่งกิโลกรัมสามขีดหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดหนึ่งกิโลกรัมห้าขีด หนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีดสิบบวกกับอีกห้าเป็นเท่าไหร่คะ สิบห้าโอเคได้ตัวเลขของของทั้งสามสิ่งแล้วครูฝ้ายไวหน่อยนะลูกนะ มาดูค่ะเขาจะถามว่าข้อความถูกหรือผิด เหมือนเดิมครูฝ้ายบอกว่าไงสอนเราว่าไงอ่าให้ใส่เลขไปที่ข้อความนะคะอย่างข้อแรกเขาบอกว่าถั่วแดงหนักกว่าหน่อไม้ ถั่วแดงเลขอะไร ถั่วแดงเลขสิบใช่ไหมคะหน่อไม้เท่าไหร่สิบห้าเขาบอกว่าสิบหนักกว่าสิบห้าจริงไหมผิดแล้วอะมันผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้วอะเห็นปะมันต้องบอกสิบเบากว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยว่า ผิดค่ะ ทันไหม ต่อไปนะคะข้อสองหน่อไม้เบากว่ามะเขือพวงเพราะฉะนั้นหน่อไม้เท่าไหร่คะหน่อไม้สิบห้า มะเขือพวงเท่าไหร่คะสอง สิบห้าเบากว่าสองจริงไหมลูก ไม่สิบห้าทำไม มันมากกว่าหรือหนักกว่านั่นเองเพราะนั้นมันผิดตั้งแต่ตัวดำๆตรงนี้แล้วอะเพราะนั้นข้อนี้ทำไมคะ สองมันเบากว่าสิบจริงไหมคะ อ่าสองเบากว่าสิบ ถูกค่ะ อันนี้ตรงนี้ถูก ข้อความตรงนี้ถูก และสองกับสิบมันต่างกันแปดจริงไหม มันก็คือเอาสิบใช่ไหมคะ ลบออกสองได้แปดไหมคะ ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อสามทำไมคะ ถูกค่ะ อ่า ติ๊กถูกตาม เขียนตามคุณครูเลยนะคะ เวลาทำข้อสอบจะได้ทำได้ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ ถั่วแดงหนักกว่ามะเขือพวงห้าขีด อ่ะ เติมเลขถั่วแดงค่ะ ถั่วแดงเท่าไหร่คะ สิบ เขียนสิบไปบนคำว่าถั่วแดง มะเขือพวงเลขอะไรคะ อ่า สอง เขียนสองลงไปค่ะ สิบหนักกว่าสองจริงหรือไม่ สิบหนักกว่าสองจริงหรือไม่ สิบหนักกว่าสองจริงค่ะ แต่ยังไม่จบ เขาบอกว่าต่างกันห้าขีด หนูลองเอาสิบลบออกสองสิคะ ได้ห้าไหม สิบลบสอง หนึ่ง สอง ได้เท่าไหร่คะ แปด เลขตรงนี้มันผิดไง เนี่ยเลขตรงนี้มันผิด ดังนั้นข้อสี่ประโยคถูกไหมคะ ผิดค่ะ ข้อสี่ผิดนะ ทันนะลูก ต่อไปข้อห้ามะเขือพวงหนักกว่าถั่วแดงแปดขีด อ่ะเติมตัวเลขบนมะเขือพวง มะเขือพวงได้สอง ถั่วแดงได้เลขสิบ สองหนักกว่าสิบจริงไหม สองหนักกว่าสิบจริงไหม สองมันเบากว่าสิบ เพราะสองมันน้อยกว่าสิบถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องสองเบากว่านะ มันผิดตรงตัวดำๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้อห้าทำไมคะ ผิดเลยค่ะ ต่อไปข้อหกค่ะ หน่อไม้เติมเลขลงไป หน่อไม้เลขอะไร หน่อไม้หนักเท่ากับถั่วแดง หน่อไม้สิบห้า ถั่วแดงสิบ สิบห้าเท่ากับสิบจริงไหม มันผิดตรงนี้นะ เนี่ยหนักเท่ากับเนี่ย ถ้าบอกว่าหนักกว่าจะใช่ แต่นี่เขาบอกว่าหนักเท่ากับ หนักเท่ากัน สิบห้ากับสิบเท่ากันไหม ไม่เท่าค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ทำไม อ่า ผิดค่ะ หน้าสุดท้ายของวันนี้ ทำเองหรือจะทำพร้อมกันคะ อ่า เห็นตั้งใจเรียนดังนั้นทำพร้อมกันและช่วยกันคิดนะคะ มาดูค่ะว่าเขาให้อะไรมาอันแรกเลย อันแรกคือน้อยหน่าหนักสิบห้าขีด อันนี้คือผลไม้ที่น้ำหนักที่เขาให้มานะ คราวนี้เรามาดูค่ะ ดูฝั่งมังคุดนะคะ ตรงนี้มังคุด เขาบอกมังคุดมันเบากว่าน้อยหน่าสามขีด ก็คือมันหนักน้อยกว่า ใช่ไหม จะทำยังไงคะ เขียนตามคุณครูค่ะ เขาอยากทราบว่ามังคุดหนักเท่าไหร่ บอกแค่น้อยหน่ามาแล้วบอกว่ามังคุดมันน้อยกว่า อ่า มังคุดน้อยกว่า เพราะนั้นทำยังไงคะ เขียนเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ สิบห้าลบสามค่ะ ต้องมาลบออกนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามังคุดตัวนี้มังคุดของเราเนี่ยมันเบากว่าน้อยหนา เพราะนี้อยากให้เลขมันน้อยลงนะคะ หรือเบากว่าก็ต้องลบลงค่ะ ลบจากน้ำหนักเออของน้อยหนา จึงเป็นสิบห้าลบสามเท่ากับสิบสองอ่ะเติมสิบสองลงไปในช่องว่างค่ะ ทันไหม ต่อไปนะคะ ผลไม้ฝั่งขวาคืออะไรเอ่ย ลิ้นจี่ค่ะ อ่านข้อความค่ะ ลิ้นจี่หนักเท่ากับมังคุด เอ๊ะ มังคุดหนักเท่าไหร่คะ ข้อนี้ไม่ต้องคิดอะไรเลย มังคุดหนักเท่าไหร่คะ มังคุดหนักเท่านี้ไงคะครูฝ้ายนี่ไงคะสิบสองค่ะ เพราะนั้นเติมสิบสองลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดเลยค่ะ พื้นฐานของการเรียนวิชาทุกวิชานะคะ ถ้าหนูอ่านภาษาไทยได้นะ ทำให้หนูทำแบบโจทย์ปัญหาของข้ออื่นได้ วิชาอื่นได้นะคะ ต่อไปผลไม้ด้านล่างค่ะ ลองกองเบากว่าลิ้นจี่ห้าขีด ลองกองมันเบากว่า เบากว่าเอามาทำไมคะ เบากว่าเอามาลบค่ะ ลบออกจากลิ้นจี่ เพราะลิ้นจี่เท่าไหร่คะ ลิ้นจี่สิบสอง ลบออกห้า เหลือเท่าไหร่คะ ครูฝ้ายคิดมาให้เลย เหลือเจ็ด สิบสองลบห้าได้เจ็ดจริงไหม กำมือนับห้าไปหาสิบสอง ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นไหมคะ เจ็ด ดังนั้นลองกองหนักเท่าไหร่คะ เติมลงในช่องว่างค่ะ เจ็ดขีดค่ะ และผลไม้สุดท้ายสีเหลืองคืออะไรคะ กล้วยค่ะ มาอ่านข้อความซิ กล้วยหนักกว่ามังคุดสองขีด กล้วยหนักกว่ามังคุด มังคุดอยู่ไหน มังคุดอยู่ข้างบน เห็นไหม กล้วยมันหนักกว่า ดังนั้นต้องทำยังไงคะ เอามังคุดตั้งเอาไว้สิบสองใช่ไหม แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกเท่าไหร่คะ สอง เพราะฉะนั้นสิบสองบวกสองได้เท่าไหร่คะ สิบสองนี้มาจาก เออ มาจากมัง มาจากมังคุดถูกไหมคะ แล้วก็บอกว่ากล้วยเนี่ยสองเนี่ยมันหนักกว่านะสองเลยนะ เพราะนั้นก็คือสิบสองบวกสองกลายเป็นสิบสี่ดังนั้นเติมในช่องว่างด้านล่างค่ะ ดังนั้นกล้วยหนัก สิบสี่ขีดค่ะ เหลือที่ว่างด้านล่างนะคะ ที่ว่างด้านล่างนะคะ เขาถามว่าอะไรหนักที่สุด เอาชื่อผลไม้มาเติมนะคะ และอะไรเบาที่สุด ทำได้ไหมคะ แค่สองข้อด้านล่าง อ่า ทำได้นะคะ ไม่ยากเลย โอเคนะคะ คณิตศาสตร์วันนี้ทำพร้อมกันแล้ว เพราะฉะนั้นใครไม่เข้าใจเปิดคลิปย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ ตรงตัวอย่างการเปรียบเทียบของของนะคะ จำไว้จะเปรียบเทียบอะไรก็ตาม อยากรู้ว่าหนักกว่าเบากว่ามันต่างกันเท่าไหร่ นำเลขของค่าสองสิ่งมาทำไมกันคะ ลบกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกับครูฝ้ายในวันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย